ครับวันนี้พรรคประชาชาติได้มีโอกาสเข้าพบรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซีย
ครับ
ได้ข้อสรุปจากการหารืออย่างไรบ้างครับ
<coughs> ในประการแรกที่เรามาเราก็บอกว่าเรามาขอบคุณ รัฐบาลมาเลเซียที่ ช่วยดูแลคนไทยที่มาประกอบอาชีพที่มาเลเซียหลายหมื่นคนอย่างดีก็ขอบคุณเขาแล้วอันที่สอง <coughs> เราก็ มาเพื่อ รับทราบปัญหาที่คนไทยมาทำงานที่นี่ก็มีปัญหาอะไรบ้างเพื่อจะขอความอนุเคราะห์ นะเป็นกรณีกรณีไปให้กับทางรัฐบาลมาเลเซีย ที่เราขอไปก็คือเรื่องการขอ work permit ของคนไทยที่มาทำงานที่นี่ ซึ่งมีปัญหาในเรื่องของ ยุ่งยากขั้นตอน ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ ไม่ค่อยสะดวก ในประการที่สองที่สำคัญมากก็คือว่า work permit นั้นให้เฉพาะคนที่อายุ ไม่เกิน สี่สิบห้า ซึ่งคนไทยที่มาทำงานที่นี่โดยเฉพาะทำประกอบร้านอาหารนั้นโดยเฉพาะ พ่อครัวแม่ครัวนั้นอายุ สี่สิบห้า ยังมีความแข็งแรงแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำอาหารเนี่ย สูงแล้วก็ดีด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาแค่ สี่สิบห้า ทำให้ คนไทยมีปัญหาแล้วร้านอาหารของเราก็จะขาด แม่ครัวก็อาจจะมาทำอย่างผิดกฎหมายซึ่งเราบอกว่าเราไม่อยากให้ คน อยู่ด้วยการกระทำผิดกฎหมายนะ ซึ่ง และอันที่สาม ก็คือว่า work permit นั้นให้เฉพาะอาชีพที่เป็น พ่อครัวแม่ครัวเท่านั้นเด็กเสิร์ฟเนี่ยไม่มี work permit ให้ก็มาวีซ่าแบบ แบบ แบบการเที่ยว เดิมสามเดือน ต้องกลับวีซ่าครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ลดเหลือหนึ่งเดือนต่อวีซ่าซึ่งเป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายและอยู่ไม่ถูกต้องกฎหมายก็เสนอเข้าไปทั้งทั้งสามข้อ ซึ่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็บอกว่าก็ เห็นด้วยในหลายประการแต่ท่านบอกว่าขอให้ มาเจรจาหลังเลือกตั้งแล้วหวังว่ารัฐบาลใหม่พวกเราจะได้เป็นรัฐบาลและมาเจรจากับท่านแล้วก็รัฐมนตรีก็ท่านบอกว่าท่านจะนำเรื่องนี้ให้นายกรัฐมนตรีรับทราบก่อนด้วย
ก็ วันนี้ก็เป็นการคุยเบื้องต้นเขาก็มีท่าทีที่ตอบรับที่ดี
เขาเขามีท่าทีตอบรับด้วยอัธยาศัยที่ที่ดีที่ดีมากที่ดีมากที่ดีมากเขาก็ให้การต้อนรับอย่างดีเป็น เป็นกันเองเขาบอกเขาเขาอยากจะช่วยแต่ว่าเรื่องนี้คงต้องมีการเจรจาอย่างอย่างรูปแบบเขาอยากว่า หลังเลือกตั้งแล้วเพราะเหลือเวลาไม่มากแล้วก็บอกเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนหลังเลือกตั้งก็มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังว่า เรา จะได้เป็นรัฐบาลแล้วเขาก็บอกว่า อยากให้การเจรจานี้ประสบความสำเร็จครับ ในเรื่องอื่นๆเขาก็ได้สอบถามถึงเรื่องของการเจรจาเพื่อ สันติภาพของ คนไทยกับรัฐบาลไทยคนที่เห็นต่างกับทางเขาก็บอกว่า มีความคืบหน้าอย่างไรในทัศนะของเรานะครับผมก็ให้ท่านเลขาธิการเป็นคน ตอบก็แทนเพราะว่าท่านเลขาธิการก็ มีประสบการณ์เรื่องนี้แล้วก็เป็นคนที่ ดำเนินการในการเจรจาเพื่อสันติภาพกับคนที่เป็นคนไทยที่ไม่เห็นด้วยต่างกันซึ่งมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกนั้น เลขาก็ได้ชี้แจงเขา เขาก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จเราก็เราก็ ชมเชยว่า ผู้อำนวยความสะดวกคนใหม่เขานะมีท่าทีที่ดีมากต่อการเจรจา
ถือว่าวันนี้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็มีความพอใจกับการเข้าพบท่านรัฐมนตรี
ครับครับก็ดีใจแทนคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็คิดว่าอาจจะต้องอาศัยเวลานิดหนึ่งหลังเลือกตั้งนะก็ก็คงตรงกันนะเพราะว่าการเจรจาตอนนี้รัฐบาลรักษาการนะแล้วเราก็ยังไม่ใช่รัฐบาล ก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เต็มรูปแบบก็บอก หลังเลือกตั้งแล้วมาอีกครั้งหนึ่งรัฐบาลมาเจรจาสิ่งเหล่านี้อาจจะได้รับการปัดเป่าแก้ไขได้ครับและผมเลยฝากเรื่องต่างๆให้เขาเรียนให้นายกรัฐมนตรีทราบล่วงหน้าด้วย ก็บอกนายกรัฐมนตรีก็ถามถึงการมาของพวกเรานะก็ท่านบอกท่านมีเวลาก็จริงท่านก็ อยากจะพบด้วยนะตรงนั้นเพราะว่าท่านเป็นคนสนใจโดยเฉพาะปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านนายก รัฐมนตรีคนใหม่ของมาเลเซียเราท่านให้ความสนใจท่านอยากจะช่วยเหลือเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศพูดถึงเรื่องว่าการเจรจาการกระทำอะไรต่างๆระหว่างไทยกับมาเลเซียท่านอยากให้พูดถึงหลายๆเรื่อง ไม่ใช่เรื่องคนทำงานที่นี่ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของการ สร้างความสงบสุขอย่างเดียว ท่านอยากให้เราคุยกันเรื่องของ เศรษฐกิจการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของ ประเทศทั้งสองเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ และท่านอยากจะให้เราพูดในเรื่อง เทคโนโลยีและเรื่องอื่นๆด้วยนะฮะเรื่องอื่นๆด้วยท่านบอกว่าอยากให้มีความใกล้ชิดแล้วทำงานอย่างได้ผลซึ่งผมก็บอกว่าเห็นด้วยเราเพื่อนบ้านกัน มีอะไรที่จะ ช่วยเหลือกัน แล้วเราเองก็ต้องอาศัยเศรษฐกิจทั้งสองประเทศเขาบอกเขาก็ เดินทางไปประเทศต่างๆเฉพาะรัฐมนตรีประเทศก็บอกเขาเดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบียมาประเทศต่างๆเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจใหม่ของมาเลเซียให้ดีขึ้น เขาบอกมีความจำเป็นในโลกยุคปัจจุบันนั้นต้องให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจ แล้วก็เทคโนโลยี
ในรัฐบาลประชาชาติเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียที่จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องสวัสดิภาพของแรงงานไทยในมาเลเซียแน่นอน
ครับเราก็หวังอย่างนั้นเพราะว่าได้รับการต้อนรับที่ดีแล้วก็ผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านติดภารกิจที่สำคัญ ท่านเตรียมตัวจะเดินทางไปประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับในเรื่องของการเตรียมเตรียมการความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะท่านคงจะเดินทางเร็วนี้ท่านเลยขออภัย ว่า ท่านติดภารกิจสำคัญ ภารกิจสำคัญท่านก็ เราเราพอเข้าใจแต่ว่าท่านบอกว่า ความสัมพันธ์ท่าน กำลังจะสร้างซาอุดิอาระเบียเพราะนั้นรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีต่างประเทศไปแล้วแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยตามไป
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ